สวัสดีครับ ผมนายสุทินแก้วปฐม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับมา นโยบายการดำเนินงาน จัดตั้งจุดบริการประชาชนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางจราจรในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ เทศบาลตำบลทับมาให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ทั้งในช่วงเวลาปกติและในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ เทศบาลได้ดำเนินการบริหารจัดการโดยยึดพื้นที่เนี่ยเป็นแนวตั้ง และใช้มาตรการเชิงรุกในการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ พร้อมบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน ผู้นำชุมชน รวมถึงเครือข่ายในพื้นที่ตำบลทับมา เพื่อให้ถนนในชุมชนของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ลดจำนวนผู้บาดเจ็บ และผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน ตลอดจนร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการใช้รถใช้ถนน อย่างมีวินัยและมีความรับผิดชอบต่อสังคม และในขณะเดียวกันจังหวัดระยอง ได้แจ้งว่าคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนส่วนกลาง ได้มีมติเห็นชอบแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลและวันหยุดประจำปี 2569 และได้ส่งมอบแผนดังกล่าวให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เพื่อนำไปใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานร่วมกัน โดยกำหนดชื่อการรณรงค์ปีนี้ว่า ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุ เทศบาลตำบลทับมาได้จัดตั้งศูนย์บริการประชาชนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ทั้งการให้บริการน้ำดื่ม การให้คำแนะนำเส้นทางจราจร รวมถึงการจัดจุดพักรถชั่วคราวและบริการห้องน้ำสำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลทับมาในช่วง 7 วันอันตรายอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ดี อยากขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนผู้ที่จะเดินทางไกล กลับสู่ภูมิลำเนาหรือเดินทางท่องเที่ยว ตรวจสอบเรื่องระบบไฟฟ้าภายในบ้านของท่านให้เรียบร้อย เช่น ปิดปลั๊กถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า การสับคัทเอาท์ การปิดก๊อกน้ำ ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน เพื่อป้องกันทรัพย์สินภายในบ้านของท่าน ขับรถอย่างมีสติ ยึดหลักขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ กลับบ้านปลอดภัย ตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทาง คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง และหากใช้รถจักรยานยนต์ ขอให้ท่านสวมหมวกกันน็อกที่สำคัญที่สุด ห้ามเล่นโทรศัพท์ ขณะขับขี่โดยเด็ดขาด คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเอง รวมถึงผู้ร่วมเดินทางเป็นที่ตั้ง เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลทับมา ในวันและเวลาราชการหมายเลขโทรศัพท์ 092 903 4000 สายด่วน 199 และ 038 663 168 ตลอด 24 ชั่วโมง สุดท้ายนี้ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกคนเคารพนับถือได้ดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนจงประสบความสำเร็จความเจริญปราศจากอุปสรรคภยันตรายทั้งปวง คิดสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการขอบคุณครับ